B-1B ในฟ้านอร์เวย์ โดรน zip tie บน MiG-29 และแฮชแท็กอลาสกาเป็นของเรา สามหมากต่างเวทีแต่โยงกันเป็นเกมใหญ่ก่อนทรัมป์และปูตินจะเจอกันที่อลาสกา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของข่าวสารมากมายนะคะ แต่วันนี้จะมาพูดถึงทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาและทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ที่ทั้งสองประเทศนี้ก็ถือว่าจะเริ่มมีการเจรจาขึ้นมานะคะ ในการยุติสงครามนะคะ ในรัฐอย่างอลาสกาขึ้นมานั่นเอง ซึ่งในพื้นที่แห่งนั้นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขานะคะ จะไปเจรจากันยุตินู่นนี่นั่นมากมาย แต่จะไม่มีทางฝั่งของยุโรปนะคะ หรือทางฝั่งของยูเครนนะคะ เข้าร่วมในการประชุมแห่งนั้นด้วย ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะคะ เพราะว่าถือมันแปลกพอสมควรที่ทำไมผู้ที่ถูกกระทำนะคะ ถึงไม่ได้แบบเข้าไปในตรงนั้นนะคะ มันก็แล้วแต่ในด้านของทางการเมืองไปนะคะ ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรค่ะซึ่งวันนี้นะคะจะมาพูดถึงในเรื่องที่ว่าก็คือเครื่องบินต่างๆ มากมายจากทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ที่ก็มีความแปลกมากขึ้นเรื่อยๆหรือในด้านของจิตวิทยาที่รัสเซียนะคะนำมาใช้ในสื่อบนโซเชียลและในฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็มีความเคลื่อนไหวในตรงนี้เช่นกันค่ะมันจะมาพูดถึงตรงนี้กัน โดยเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานี้นะคะ มันมีคลิปแล้วก็ภาพจากสื่อทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ที่ชื่อว่าโปรเจกต์อาร์เชนเกลนะคะ ก็ได้เผยแพร่ภาพเจ้า MiG-29 นะคะ เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่า ที่ก็ประจำการตั้งแต่ในยุคของโซเวียตเลยนะคะ โดยตอนนี้นะคะมันกำลังจอดอยู่และโดยมีเจ้าโดรนขนาดเล็กนะคะ ผูกติดกับใต้ปีกอีกด้วย สิ่งที่ทำให้คนนะคะสะดุดตาในตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เจ้าตัวโดรนนะคะ แต่มันเป็นวิธีการติดตั้งนั่นเอง ติดตั้งกับเจ้า MiG-29 นะคะ นั่นคือการที่เขานะคะใช้เจ้า zip tie นะคะ เป็นพลาสติกแบบที่เราซื้อจากร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนนะคะ ในส่วนของตะวันตกก็ตีความกันไปต่างๆ นานานะคะ ว่าในตอนนี้เนี่ยรัสเซียเนี่ยกำลังทดสอบเจ้า Interceptor Drone ที่ก็สามารถปล่อยจากเครื่องบินขับไล่ได้ เพื่อไปสกัดกั้นโดรนของศัตรูหรือทำหน้าที่ลาดตระเวนในพื้นที่อันตรายนะคะ โดยไม่เสี่ยงจากเครื่องหลักนั่นเอง แต่ถ้ามองในทางของวิศวกรรมการบินนะคะ ความคิดนี้นะคะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดูขนาดและกับตัวเครื่องนะคะ และช่องในของตัวแบบอาวุธต่างๆเนี่ยมันยังไม่พอดีกันอีก เพราะเจ้า MiG-19 นะคะ ถือว่ามันเนี่ยสามารถบินได้เร็วกว่า 2,400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกัน ในขณะที่เจ้าโดรนตัวนี้นะคะ ที่ติดกับพลาสติกพวกนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้บินได้เพียงแค่ 50 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถือว่าคนละขั้วกันเลย และอีกตัวหนึ่งนะคะ มันไวๆและอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันแบบช้าอีก โอกาสที่มันจะหลุดออกจากกันถือว่าสูงมากๆ และในเรื่องของแรงลมแล้วก็แรงสั่นสะเทือนนะคะ ก็อาจจะในเรื่องของจากการเร่งเครื่องต่างๆ ความเร็วต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้โครงสร้างโดรนนะคะ เสียหายได้ทันทีอีกด้วย และเจ้า 10 เทลเองนะคะก็ไม่สามารถทนแรงดึงในระดับหลายร้อยกิโลเมตรได้อีกด้วย ที่มันเกิดขึ้นในระหว่างการบินค่ะ แน่นอนนะคะในเรื่องของความเป็นไปได้ในทางวิศวกรรมการบิน ถือว่าน้อยมากๆนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือมันยังไม่เหมาะกับบทบาทของมันจริง ๆ และอาจจะนำมาใช้ในเรื่องของการปลุกกระแสก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งสื่อข่าวความมั่นคงจากทางฝั่งของยูเครนนะคะ ก็ออกมาวิเคราะห์ภาพดังกล่าวเช่นกันนะคะ ว่าภาพดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เทคโนโลยีที่ลับจากทางฝั่งของรัสเซีย แต่มันเป็นการเสียดสีแบบจงใจค่ะ ซึ่งการโพสต์คลิปดังกล่าวนะคะ ถือว่ามีหลายเป้าหมายมากๆนะคะ ที่เขาต้องการจะเป็นแบบจิตวิทยาอะไรเหล่านี้ อย่างแรกค่ะ เป็นการทดสอบการตอบสนองต่อคู่แข่ง จะดูว่าสื่อแล้วก็นักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยจะวิเคราะห์อย่างไร และจะลงข้อมูลทางในเรื่องของตรงนี้หรือไม่นะคะ ก็เป็นการแบบลองเชิงนะคะ ว่าทางฝั่งเขาเนี่ยจะคิดยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้รวมถึงเป็นการอาจจะเป็นการสร้างกระแสในสังคมออนไลน์ ก็ให้ประชาชนรัสเซียนะคะ รู้สึกว่าประเทศของตนเนี่ยกำลังคิดค้นสิ่งใหม่ๆ แม้อาจจะเป็นการล้อเล่นก็ตาม และเป็นการใช้ในเรื่องของอาวุธจิตวิทยาเช่นกัน ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจริงจังขึ้นมากับสิ่งที่มันไม่มีจริงๆเนี่ยก็จะเสียเวลาและก็ทรัพยากรต่างๆ ไปเปล่าๆอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะสิ่งนี้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคของ information warfare หรือในเรื่องของสงครามข้อมูลค่ะ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้กระสุน แต่ใช้ภาพการตีความได้ผิดเพื่อสร้างความสับสนในสนามรบปัจจุบันค่ะ และในเวลาอันใกล้เดียวกันนะคะ สื่อต่างๆ และผู้ใช้โซเชียลในรัสเซียนะคะ ก็เริ่มพูดถึงเกาะอลาสกาอย่างจริงจังเป็นอย่างมาก โดยบางโพสต์นะคะ ก็เขียนถึงขั้นเป็นว่า Alaska is out อีกด้วย ซึ่งการใช้คำเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ก็คือต้องย้อนตั้งแต่ปี 1867 ที่รัสเซียเองนะคะ ก็ได้ขายเจ้าอลาสกานี้นะคะให้กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในราคา 7.2 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆนะคะ 2 เซนต์ต่อเอเคอร์นั่นเอง ซึ่งต่อมานะคะก็ถูกมองว่ามันเป็นการขายที่โง่ที่สุดในประวัติศาสตร์การอีกด้วย เพราะอลาสกานะคะ ถือว่าเป็นทรัพยากรมีน้ำมันต่างๆก๊าซต่างๆ และแร่ธาตุมหาศาลเป็นอย่างมาก ทุกครั้งนะคะที่เกิดความตึงเครียดกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาขึ้นมาและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในด้านของประเด็นของอลาสกาขึ้นมาเนี่ยก็จะหยุกหยิบขึ้นมานะคะ พูดซ้ำๆเรื่อยๆนะคะ ว่าเจ้าเกาะอลาสกาตรงนี้เนี่ยหรือรัฐอลาสกาตรงนี้นะคะ มันเป็นของทางฝั่งของรัสเซียค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นความภาคภูมิใจในชาติ และส่งสารถึงวอชิงตันด้วยว่ารัสเซียเนี่ยยังคงมีข้อเรียกร้องทางประวัติศาสตร์อยู่อีกด้วย ซึ่งก่อนที่เขานะคะจะประชุมกันในเรื่องของทรัมป์กับปูตินที่อลาสกาขึ้นมาในโซเชียลมีเดียของรัสเซียในตอนนี้ ก็จะเต็มไปด้วยมีมต่างๆนะคะ คลิปตัดต่อแล้วก็บทความยาวเหยียดเกี่ยวกับอดีตของพื้นที่แห่งนี้นะคะ ในการที่เขานะคะก็ต้องการแสดงความเป็นเจ้าของถึงแม้ในตอนนั้นนะคะ ถึงจะขายกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาไปก็เถอะ และเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่เขาจะประชุมกันจริง ๆนะคะ จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทำการส่งเจ้าเครื่องบินทิ้งระเบิดอย่าง B-1B Lancer จำนวนถึง 3 ลำด้วยกันนะคะ จากฐานทัพอย่าง 345 TS Expeditionary Bomb Squadron นะคะไปประจำการที่ Orange Air Station ในประเทศนอร์เวย์ค่ะ ภายใต้ภารกิจอย่าง Bombers Task Force ซึ่งเจ้า B1B ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบธรรมดาอีกด้วย ด้วยความสามารถของมันนะคะ สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่าถึง 34 ตันด้วยกัน บินได้เร็วเกือบ 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีปฏิบัติการกว่า 9,000 กิโลเมตร โดยที่มันนั้นไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศอีกด้วย ซึ่งในการส่งเจ้า B1B ตัวนี้นะคะ ไปยุโรปเหนือเนี่ยอาจจะมีนัยยะสำคัญที่ชัดเจนเลย นั่นคือการเป็นการยืนยันต่อพันธมิตรของนาโตที่เขานะคะก็พร้อมจะช่วยเหลือกันไป และในเรื่องของการซ้อมรบในพื้นที่ใกล้ๆกับทางฝั่งของรัสเซียเช่นกันอีกด้วย และเป็นการเตรียมพร้อมก่อนจะฝึกเจ้าซาผาดปี 2025 จากทางฝั่งของรัสเซียและเบลารุสนะคะ ที่จะจัดขึ้นอีกด้วย สื่อเป็นการฝึกครั้งใหญ่ในระดับของยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมพื้นที่จากทะเลบอลติกถึงอาร์กติกอีกด้วยค่ะ ด้วยทั้งหมดนี้นะคะที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นบทเรียนทางการเมืองโลกนะคะ ว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันแยกจากกันเป็นสงครามในเรื่องของต่างๆ แล้วก็การทูตอย่างเดียวอีกด้วย โดยบางครั้งเองนะคะ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดเนี่ยก็คือในเรื่องของความเข้าใจผิด และในบางครั้งเองการส่งข้อความสั้นๆ อย่างอลาสก้าเป็นของเรา ก็สามารถสร้างกระแสได้มากกว่าขีปนาวุธอีกด้วย และในบางครั้งเองการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดจริง ๆ ไปก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกมจิตวิทยาเท่านั้น ซึ่งในเวทีอย่างทรัมป์ปูตินนะคะ ที่จะจัดขึ้นในอลาสก้านะคะ ก็เราอาจจะไม่ได้เห็นเพียงแค่การจับมือ หรืออาจจะแค่ลงนามเท่านั้นนะคะ แต่เราเนี่ยกำลังจะเห็นในเรื่องของการประลองเชิงสัญลักษณ์ ต่อให้การปิดผ้าม่านนะคะ หรือในเรื่องของสงครามฟ้าดินออนไลน์ต่างๆ ก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะคะว่าเป็นอย่างไร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ